ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อพื้นที่การผลิต และผลิตผลทางการเกษตร ซึ่งจะส่งผล กระทบต่อภาวะเศรษฐ
มีต่อปวงชนชาวไทย และปรับเปลี่ยนช่วงเวลาระยะปลูกข้าวของเกษตรกรให้เหมาะสมกับฤดูกาลเพื่อลดความเสี่ยงจากสถานการณ์ภัยแล้งและฝนทิ้งช่วง นี้คิดว่าพี่น้องก็คงจะร้อนพอสมควรนะครับผมขอนิดเดียวนะครับว่าเรื่องเดียวฝากข้อคิดไว้ในเรื่องจากคิดไปว่าทำยังไงให้ราคาข้าวมันสูงขึ้นนะครับ
เราจะถ่ายด้วยโดรนนะคะ ฉะนั้นภาพออกมาเนี่ยมันจะขัดแย้งกันนิดนึงขออนุญาตแถวหลังยืนใจของทุกลูกทุกดวง จะเดินตามรอยเท้าพ่อ โครงการ ปลูกข้าว วันแม่ เกี่ยววันพ่อคือวันที่
ครับ พ่อพระบริบาล
ห้าสิบเก้าวินาทีค่ะ
ครับจะไปปลูกพันธุ์ข้าวเพื่อขยายพันธุ์ในที่ดินของท่านได้นะครับ ตัดชุด สวยนะครับ ทางของเรา
และพระคุณ คุณเกรียงไกร กิจเก่านะคะ ราษฎรหมู่ที่หนึ่งตำบลบึงสนั่นพร้อมทั้งพี่เลี้ยงนะคะผู้เป็นภรรยาที่ได้มอบผืนดินแห่งนี้ค่ะ แผ่นดินนี้ แม่ของลูกใช้โปรดเกล้า กี่แสนก้าว ที่เดินซ้ำย่ำหว่างหา
ไปคนละถุงนะคะ ครับครับโอเคโอเคครับ
กราบขอบพระคุณท่านในอำเภอ
มาแถวแรกเลยครับที่ สองหน้า ครับเชิญได้ทุกคนครับได้ทุกคน ไม่ต้องแย่งกันนะครับได้ทุกคนเข้าแถวเรียงอย่างสวยงามนี่ครับ
ได้ข้าวไปลูกไป
เชิญเลยครับเชิญเชิญครับ ทีละสี่ครับเข้าทีละสี่เลยครับ อ่าเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ
หนึ่งมีความเพียงพอท่านลุยงานทุกอย่าง
นายกิจเจ้าแล้วก็ผู้บริหารพนักงานธกสและพี่น้องเกษตรกรทุกท่านก็ขอขอบคุณนะครับและขอบคุณขอบขอบคุณท่าน
ค่ะ แบบ ไม่ทราบว่าจะพูดยังไงดีค่ะ ค่ะภูมิใจมากที่สุดเลยค่ะ
เกษตร
ข้าวอันนี้ก็จะไปบูชาให้พ่ออยู่หัวค่ะ
อำเภอท่านผู้ว่าการอำเภอ
ท่านทำทุกอย่างให้กับ พวกประชาชนชาวไทยนี่โดยท่านไม่เหน็ดไม่เหนื่อย ตลอดเจ็ดสิบปีที่ท่านทำมาก็ก็สำนึกในบุญคุณของท่านแล้วก็จะนึกตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากนี้เราจะน้อมนำเอาพระราชดำรัสนี้มาใช้ยังไงบ้างครับ
ก็ คือว่าทำนานะก็จะคิดจะทำอย่างที่ท่าน สอนมาว่าให้เราทำเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าอะไรตามที่เราคือพอเพียงในที่เราเป็นอยู่ค่ะ เพราะว่า เหมือนกับว่าเราฐานะแบบนี้เราก็พอเพียงในฐานะเราแบบนี้เข้าใจแบบนี้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ